พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ตัวการันต์ คือ พยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่ข้างบน ทำให้ไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ตัวการันต์ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายคำ เช่น สตางค์ สงฆ์ เทศ บางคำมีตัวการันต์อยู่กลางคำ มักเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่น กอล์ฟ ชอล์ก คอนเสิร์ต คำบางคำมีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียว บางคำมีตัวการันต์เป็นพยัญชนะสองตัว และบางคำมีตัวการันต์เป็นพยัญชนะและสระ
คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียว ตัวอย่างคำ สัตว์น้ำ โทรทัศน์ เจดีย์ หนังสือพิมพ์ แพทย์ โทรศัพท์ กฎเกณฑ์ กุมภาพันธ์ ดาวฤกษ์ ประพันธ์ ประโยชน์ ประสงค์ รถยนต์ สัมพันธ์ สัปดาห์ วันศุกร์ อาทิตย์ อารมณ์
คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะสองตัว ตัวอย่างคำ ดวงจันทร์ ภาพยนตร์ วิทยาศาสตร์ สัญลักษณ์ คณิตศาสตร์ พระพักตร์ พระอินทร์ รัตนโกสินทร์ สายสิญจน์ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะและสระ ตัวอย่างคำ บริสุทธิ์ เมล็ดพันธุ์ ศักดิ์ศรี การอ่านคำที่มีตัวการันต์ การอ่านคำที่มีตัวการันต์ให้อ่านโดยไม่ต้องออกเสียงตัวการันต์นั้น เช่น สัปดาห์ อ่านว่า สัป ดา กฎเกณฑ์ อ่านว่า กฎ เกณฑ์ ภาพยนตร์ อ่านว่า ภาพ พะ ยนต์ บริสุทธิ์ อ่านว่า บอ ริ สุทธิ์นะครับ นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ สัมพันธ์ วรรณยุกต์ ลูกศิษย์ ฤทธิเดช เวทมนต์ รณรงค์ สงกรานต์ กองเชียร์ ผลประโยชน์ โทษทัณฑ์ กัณฑ์เทศน์ เหตุการณ์ ราชสีห์ กีตาร์ การ์ตูน ปูนซีเมนต์ เกณฑ์เฉลี่ย เกียร์รถ ทศกัณฐ์ วันจันทร์ พันไม้ ไปรษณีย์ มนุษย์ เลขศูนย์ สมบูรณ์ สหกรณ์ ซื่อสัตย์ ทิวทัศน์ ประวัติศาสตร์ พระปรางค์นะครับ